ครับวันนี้ มาทำอะไรกันครับ ทุ่งนาแห้งแล้งนะครับ ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องบุญมีบาดาลนะครับผม ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็ได้มาสำรวจหน้างาน ให้ลูกค้านะครับ มาหา ตาน้ำนะครับ ลูกค้า ติดต่อ เจาะบ่อบาดาลนะครับ ก็เลยเข้ามาดู หน้างานแล้วก็มาสำรวจ หาตาน้ำนะครับผม ที่อำเภอพุทธไธสงนะครับ บุรีรัมย์ครับผม ก็น่าเป็นห่วงครับ มาดูกายภาพแล้วตามประสบการณ์ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ ค่อนข้างที่จะเสี่ยงไปทางน้ำเค็มซะเยอะครับ ก็กราบเรียนทาง เอฟ ซี ของเรานะครับว่า บางพื้นที่ เพราะแปลงนี้ลูกค้า ได้ซื้อ ซื้อใหม่นะครับ ก็ซื้อได้ ก็ สามสี่ ปีนะครับ ก็ทางลูกค้าไม่ได้ไม่ได้ศึกษาทาง แผนที่ของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับก็มาซื้อ พอดีก็เลยมาแชร์ประสบการณ์นะครับ เรื่อง เศรษฐีนะครับ ผู้มีเงินมีทองจะซื้อที่ซื้ออะไรใหม่ทุกวันนี้นะครับ ให้ตระหนักไว้ให้ดีเลยนะครับว่าพวกท่านต้อง ขั้นแรกนะครับ ทำเลสวยหรือเปล่าดูทำเลแล้วสวย ก็ ขั้นที่สองก็คือ แหล่งน้ำบาดาลนี่แหละครับดีไม่ดีมันจะเป็นปัจจัยสำคัญกว่าทุกเรื่อง ด้วยซ้ำไปนะครับแหล่งน้ำนะครับ เพราะว่าเพราะว่าถ้าซื้อที่แล้วน้ำไม่มีเจาะน้ำไม่ออก แล้วโชคร้ายเป็นพื้นที่น้ำเค็มนะครับ จะเป็นเรื่องที่แก้ไขไม่ได้เลยครับ เป็นเรื่องที่ลำบากใจมากเลยนะครับ ก็เลย ก่อนจะซื้อนะครับ เป็นไปได้ให้ติดต่อทางช่างเลยครับไม่ใช่ผมนะครับ คนไหนก็ได้ครับช่างในพื้นที่เรานะครับให้ปรึกษาทางช่างนะครับ ว่า ให้มาสำรวจดูน้ำว่ามีน้ำหรือเปล่า เป็นน้ำเค็มไหม น้ำมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ก่อนจะตัดสินใจซื้อนะครับ ก็ได้เรียกช่างมาก็ให้เขามาดูให้นะครับ ถ้าช่างเขาบอกว่าโอเคซื้อได้นะครับ น้ำค่อนข้างที่จะไม่มีปัญหา พื้นที่ดีอย่างนี้ก็ ก็เราค่อยเอาไปประกอบ การตัดสินใจว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้นะครับ ถ้าซื้อมาแล้วนี่ครับ อันนี้ เอฟ ซี เขาซื้อมาได้ สามสี่ ปีแล้วตอนนี้มา มาดูหน้างานแล้วผมมาดูแล้ว ค่อนข้างที่จะยากนะครับ มันเป็นพื้นที่น้ำเค็มซะส่วนใหญ่ครับ มีแค่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะได้น้ำจืด ก็เลยแนะนำให้ลูกค้าว่า <laughs> ไม่ ไม่ ไม่ควรที่จะเจาะด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ลูกค้าท่านก็ได้ว่าลองดูนะครับ เพราะว่าท่านก็ได้ลงทุนซื้อไว้ ที่สวยนะครับ ติดทางดำติดทางสัญจรคมนาคมไฟฟ้ามีนะครับ ปัญหาใหญ่เลยคือน้ำไม่ได้นะครับ น้ำเป็นแหล่งน้ำเค็มนะครับผม ก็อย่างนี้แหละครับ เพราะว่า อย่างนี้ก็มันมันจะกลายเป็นว่าแก้ปัญหาปลายเหตุครับ ก็เงินตั้ง สามสี่ ล้านนะครับ เราก็จำเป็นต้องได้ ลองเสี่ยงๆดูนะครับ ทางลูกค้าก็เลยว่าให้ลองดูครับ เค็มไม่เค็มก็จะเอาบอกว่างั้นนะครับ ก็เลยจะลอง ลองเครื่องสแกนนะครับ อันนี้คือเครื่องสแกนนะครับ เรากำลังสแกนหาตาน้ำอยู่นะครับ วันนี้เราจะสแกนลงที่หนึ่งร้อยเมตรครับผม เครื่องสแกนนะครับ ตัวนี้จะบอกระยะบอกตาน้ำนะครับว่าตาน้ำจะอยู่กี่เมตรกี่เมตรค่อนข้างที่จะบอกได้นะครับ แต่จะไม่ได้แยกว่าน้ำจืดน้ำเค็มนะครับ แยกไม่ได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม